ไรดีลลับลังกาวีคุณชูวิทย์ก็ออกมาระบุว่าเป็นการไปคุยกันเพื่อที่จะลอยแพพรรคก้าวไกลให้ไปเป็นฝ่ายค้านพรรคเดียวและให้เพื่อไทยนำจัดตั้งรัฐบาลโดยจับมือกับพรรคทางขั้วรัฐบาลเดิมตรงนี้เป็นต้นหรือแม้แต่มีการไปพูดเสียด้วยซ้ำว่าเพื่อแลกกับแพ็กเกจที่จะนำคุณทักษิณกลับมาไทยซึ่งดีลลับลังกาวีเนี่ยก็มีการไปแคะแกะเกาว่าเอ๊ะมีใครบ้างที่ไปอยู่ในวงสนทนานั้นก็มีชื่อเป็นนักการเมืองนะคะเป็นฝ่ายเสนะคะอยู่บนตึกไทยคู่ฟ้าก็มีแล้วก็มีชื่อของอดีตบิ๊กนายทหารด้วยนะคะก็ประมาณ 4-5 คนนะคะที่มีชื่ออยู่ในดีลลับลังกาวีวินาทีที่คุณทักษิณเครื่องถึงประเทศไทยคุณทักษิณก้าวเท้า บนผืนแผ่นดินไทยเนี่ย scenario จะเป็นอย่างไรก็มีการตีความทางการเมืองว่า scenario น่าจะเป็นประมาณแบบว่าเมื่อประมาณปี 51 หรือปี 2008 สมัยยุครัฐบาลคุณสมัครสุนทรเวชที่คุณทักษิณก็ได้ก้มลงกราบแผ่นดินไทยที่สนามบินสุวรรณภูมิจากนั้นคุณทักษิณก็เดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมด้วยตัวเองไปศาลไปอะไรต่างๆไม่ได้มีการจับกุมคุณทักษิณที่สนามบินแน่นอนว่า scenario นี้เนี่ยก็ถูกนำมาพูดซ้ำถูกเอามาฉายซ้ำในหลายวงในทางการเมืองในขณะนี้ว่าน่าจะเป็น scenario เดิมๆว่าคุณทักษิณเนี่ยก็จะลงเครื่องมาแล้วก็กลับบ้านนะคะพบกับครอบครัวไม่มีการไปจับกุมเขาให้เหตุผลว่าเพื่อเป็นการให้เกียรติอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งอันนี้ก็ตรงกับที่คุณทักษิณเคยบอกแล้วว่าขออนุญาตกลับไทยแล้วก็พร้อมที่จะเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะเรียกว่าความเคลื่อนไหวทางการเมืองยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากความเคลื่อนไหวของ8พรรคการเมืองนะคะที่จะจัดตั้งรัฐบาลนำโดยพรรคก้าวไกลนะคะก็มีความเคลื่อนไหวอื่นๆที่เกิดขึ้นนะคะในกรณีของคุณพิธาเนี่ยก็เรียกได้ว่าชะตาของคุณพิธานั้นเปรียบเดินอยู่บนเส้นด้ายนะคะในกรณีการถือครองหุ้นสื่อ ITV นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของกกต.ว่าจะรับคำร้องนี้หรือไม่นะคะซึ่งกกต.ก็ให้ทางผู้ร้องให้ทางคณะกรรมการกกต.ในชุดคณะทำงานเนี่ยนะคะไปทำข้อมูลมาเพิ่มเติมที่จะทำการประกอบในเรื่องของการจะรับคำร้องหรือไม่นะคะอันนี้เนี่ยก็เป็น process ของขั้นตอนที่กกต.จะต้องดำเนินการต่อไปในเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นความเคลื่อนไหวหนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะในความเคลื่อนไหวของ8พรรคการเมืองเนี่ยก็มีการจัดประชุมกันของคณะทำงานที่จะมาดูแลงานด้านต่างๆนะคะซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าภาพหลักก็คือพรรคเพื่อไทยนะคะก็ได้มีการจัดประชุมที่พรรคเพื่อไทยไปแต่ความเคลื่อนไหวที่สำคัญใน ห้วง2สัปดาห์ที่ผ่านมานับจากปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะก็มีการพูดถึงคำคำหนึ่งกันเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นดีลลับฮ่องกงดีลลับอังกฤษดีลลับลังกาวีก็มีการพูดสารพัดดีลขึ้นมาก็เลยมีคำแซวกันว่าถ้าลับจริงทำไมถึงมีภาพถ่ายทำไมถึงปรากฏเป็นข่าวออกมาต่างๆนานานะคะในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงกรณีของคุณอนุทินนะคะที่มีภาพปรากฏอยู่กับคุณเศรษฐาทวีสินบิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาที่สนามบอลที่อังกฤษก็ถูกมองว่าเป็นดีลลับอังกฤษอะไรต่างๆแต่ทุกคนก็ออกมาปฏิเสธทั้งหมดนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณอนุทินชาญวีรกูลกลับมาประชุมคณะรัฐมนตรีเข้าทำเนียบรัฐบาลครั้งแรกหลังจากที่ลาราชการไปหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานับจากหลังเลือกตั้งก็ออกมาให้ข่าวสื่อมวลชนอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ได้พบกับพลเอกประยุทธ์เป็นครั้งแรกด้วยหลังจากการเลือกตั้งนะคะซึ่งนักข่าวก็ถามพลเอกประยุทธ์ถึงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่คุณเศรษฐาไปปรากฏในภาพถ่ายนั้นพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าคุณเศรษฐาเขาไปงานขององค์การอนามัยโลกแล้วเขาก็แวะไปดูบอลส่วนตัวแล้วก็จะเป็นดีลลับได้ยังไงคนอยู่ในสนามเป็นหมื่นคนจะไปคุยกันตรงไหนอย่างนี้เป็นต้นและช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะแต่ละฝ่ายก็ออกมาปฏิเสธคุณเศรษฐาก็ออกมาปฏิเสธคุณอนุทินก็ปฏิเสธเรื่องดีลลับอะไรต่างๆว่าไม่มีการพูดคุยอะไรในทางการเมืองก็จบไปในประเด็นเรื่องดีลลับแต่เอาเป็นว่าภาพถ่ายปรากฏมาแล้วก็ถูกตีความไปต่างๆนานาว่าเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองหรือไม่ส่งสัญญาณว่าภาพถ่ายที่อยู่ในสนามบอลด้วยกันเนี่ยเป็นเรื่องบังเอิญหรือเป็นเรื่องความตั้งใจก็สุดแท้แต่จะตีความในทางการเมืองนะคะแต่อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่มีการพูดถึงนะคะนำโดยคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เมื่อประมาณปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะที่มีการพูดถึงดีลลับลังกาวีนะคะซึ่งเกาะลังกาวีเนี่ยก็เป็นเกาะที่อยู่ในประเทศมาเลเซียนะคะซึ่งเลยจากประเทศไทยไปไม่กี่กิโลเองนะคะในทางตอนใต้ของประเทศไทยซึ่งช่วงปลายเดือนพฤษภาคมเนี่ยที่เกาะลังกาวีนะเขามีการจัดงานแสดงเกี่ยวกับนิทรรศการเกี่ยวกับเรือรบนะคะแล้วก็มีนิทรรศการเกี่ยวกับเครื่องบินเกี่ยวกับนานาชาติซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นงานเกี่ยวกับทางทหารนะคะหรือชื่องานว่าริมาปี 2023 นะคะซึ่งก็มีกองทัพหน่วยงานต่างๆมีทหารมีคนในเครื่องแบบนี้ไปร่วมงานจำนวนมากนะคะแต่ก็ดันมีกระแสข่าวที่มาเรียบๆเคียงๆคู่ขนานในช่วงที่คุณชูวิทย์ออกมาปูดนั่นก็คือเป็นเรื่องดีลลับลังกาวีนะคะซึ่งถามว่าดีลลับลังกาวีนี่เป็นอย่างไรดีลลับลังกาวีคุณชูวิทย์ก็ออกมาระบุว่าเป็นการไปคุยกันเพื่อที่จะลอยแพพรรคก้าวไกลให้ไปเป็นฝ่ายค้านพรรคเดียวและให้เพื่อไทยนำจัดตั้งรัฐบาลโดยจับมือกับพรรคทางขั้วรัฐบาลเดิมตรงนี้เป็นต้นหรือแม้แต่มีการไปพูดเสียด้วยซ้ำว่าเพื่อแลกกับแพ็กเกจที่จะนำคุณทักษิณกลับมาไทยซึ่งก็เป็นกระแสข่าวที่คลอมาตลอดในช่วงตั้งแต่พรรคเพื่อไทยเลือกตั้งเสร็จคุณอุ๊งอิ๊งก็มีความชัดเจนเรื่องคุณพ่อว่าคุณพ่ออยากจะกลับมาเดือนกรกฎาคมนี้นะคะก็เคารพการตัดสินใจของคุณพ่อว่าคุณพ่อจะกลับมารูปแบบไหนอย่างไรเป็นต้นอ่ะแต่ยังไม่จบเท่านี้เมื่อนักข่าวถามว่าจะกลับมาแบบไหนคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าต้องนั่งเครื่องบินกลับมาแล้วก็อาจจะให้ไปรับหรือไม่อะไรยังไงซึ่งก็ไม่มีใครตอบรูปแบบที่ชัดเจนได้ว่าวินาทีที่คุณทักษิณเครื่องถึงประเทศไทยคุณทักษิณก้าวเท้าบนผืนแผ่นดินไทยเนี่ย scenario จะเป็นอย่างไร ก็มีการตีความทางการเมืองว่า scenario น่าจะเป็นประมาณแบบว่าเมื่อประมาณปี 51 หรือปี 2008 สมัยยุครัฐบาลคุณสมัครสุนทรเวชที่คุณทักษิณก็ได้ก้มลงกราบแผ่นดินไทยที่สนามบินสุวรรณภูมิ จากนั้นคุณทักษิณก็เดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมด้วยตัวเองไปศาลไปอะไรต่างๆ ไม่ได้มีการจับกุมคุณทักษิณที่สนามบิน แน่นอนว่า scenario นี้เนี่ยก็ถูกนำมาพูดซ้ำถูกเอามาฉายซ้ำในหลายวงในทางการเมืองในขณะนี้ว่าน่าจะเป็น scenario เดิมๆว่าคุณทักษิณเนี่ยก็จะลงเครื่องมาแล้วก็กลับบ้านนะคะพบกับครอบครัวไม่มีการไปจับกุมเขาให้เหตุผลว่าเพื่อเป็นการให้เกียรติอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งอันนี้ก็ตรงกับที่คุณทักษิณเคยบอกแล้วว่าขออนุญาตกลับไทยแล้วก็พร้อมที่จะเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าเคารพการตัดสินใจของคุณพ่อหากคุณพ่อตัดสินใจที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแม้จะต้องติดคุกก็ต้องติดคุกแต่ก็ขอใช้มันสมองที่ตัวเองมีความรู้เนี่ยในการมาพัฒนาประเทศชาติคุณทักษิณเขาก็ใช้เรื่องคำว่ามันสมองเขาใช้คำนี้เลยที่คุณอุ๊งอิ๊งได้ให้สัมภาษณ์สื่ออันนี้เป็นต้นที่เป็นเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณชินวัตรซึ่งดีลลับลังกาวีเนี่ยก็มีการไปแคะแกะเกาว่าเอ๊ะมีใครบ้างที่ไปอยู่ในวงสนทนานั้นก็มีชื่อเป็นนักการเมืองนะคะมีชื่อเป็นคนที่เป็นฝ่ายเสนะคะอยู่บนตึกไทยคู่ฟ้าก็มีแล้วก็มีชื่อของอดีตบิ๊กนายทหารด้วยนะคะก็ประมาณ 4-5 คนนะคะที่มีชื่ออยู่ในดีลลับลังกาวีที่เกิดขึ้นมาหรือดีลลับที่เกิดขึ้นในห้วงเวลาที่ผ่านมาว่ามีการไปคุยกันอย่างนี้จริงหรือไม่นะคะก็เป็นตัวละครปริศนาต่อไปแต่หากดูรายชื่อกันจริงๆจังๆแล้วเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่มีการหย่อนชื่อมาเพื่อแลกกับแพ็กเกจให้คุณทักษิณกลับไทยแต่หนทางเนี่ยไม่ได้ง่ายแบบนั้นตระกูลชินวัตรก็ต้องประเมินตัวเองว่าจะทำอย่างไรกับเกมนี้เพราะเป็นเดิมพันที่สูงมากคุณทักษิณเนี่ยเคยพลาดมาแล้วตอนเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยจนเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวนำมาสู่การออกมาของกลุ่มกปปส.และนำมาสู่เหตุการณ์ปฏิวัติรัฐประหารคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็เคยมีบทเรียนมาแล้วในอดีตหลายคนก็พูดว่าเนี่ยไปพูดเรื่องดีลลับไปพูดว่าคุณทักษิณจะได้กลับไทยคุณทักษิณจะโดนหลอกอีกหรือเปล่าคุณทักษิณจะโดนหลอกอีกไหมเขาก็กลัวกันนะในบ้านชินวัตรไม่ใช่เขาไม่กลัวโอเคในแง่หน้าฉากสื่อเขาก็บอกว่าคุณทักษิณก็อยากจะกลับไทยในเดือนกรกฎาคมนี้ใช่คุณทักษิณอยากกลับไทยเดือนกรกฎาคมนี้เพราะเป็นเดือนวันเกิดคุณทักษิณคุณทักษิณก็ให้เหตุผลว่าขออนุญาตกลับไทยมาดูแลหลานนะมีหลานหลายคนอยากกลับมาดูแลหลานทำหน้าที่คุณตาทำหน้าที่คุณปู่ของหลานๆเพราะว่าลูกของคุณทักษิณก็มีลูกครบหมดแล้วนะคะก็อยากกลับมาทำหน้าที่ตรงนี้แล้วกลับมาดูแลคุณหญิงพจมานกลับมาดูแลครอบครัวทดแทนเวลาที่ไม่ได้อยู่ประเทศไทยมานานกว่า17ปีนะคะอันนี้เนี่ยคุณทักษิณก็มีความตั้งใจแบบนั้นที่ชี้แจงไปแต่สถานการณ์อย่างที่เราบอกคุณทักษิณจะได้กลับไทยเมื่อไหร่หรือไม่อย่างไรเนี่ยแต่สิ่งที่ confirm ได้เนี่ยวันนี้เนี่ยคุณทักษิณมีอำนาจต่อรองขึ้นมาจริงๆเพราะพรรคเพื่อไทยดันได้คะแนนมาเป็นที่2ในหมากการเมืองครั้งนี้ซึ่งก็ผิดจาก scenario เดิม scenario เดิมทุกคนเชื่อว่าคุณทักษิณจะได้ที่1ใช่ไหมคะพรรคเพื่อไทยแต่กลายเป็นว่าได้ที่2แล้วพรรคก้าวไกลดันได้ที่1ทำให้ scenario ทางการเมืองเนี่ยเปลี่ยนไปทั้งหมด การวางเกมเดิมก็ต้องแก้ไขใหม่ว่าจะทำอย่างไรในทางการเมืองพรรคก้าวไกลจุดยืนชัดเจนเรื่องการปฏิรูปโครงสร้างการเมืองนะคะปฏิรูปกองทัพนะคะมีเรื่องการแก้ม.112 อันนี้เนี่ยแน่นอนว่าฝ่ายขวาไทยหรืออีลิทไทยก็มองว่าเป็นภัยกับเขาไม่ได้เป็นคุณกับเขาดังนั้นหากจะหาเกมอะไรมาสกัดหากจะหาเกมอะไรเพื่อมาซื้อเวลาหรือยื้อเวลาเพื่อนำไปสู่การแก้รัฐธรรมนูญในอนาคตเพื่อสกัดพรรคก้าวไกลเนี่ยมันก็มีอยู่ทางเดียวก็คือการที่ต้องให้พรรคเพื่อไทยขึ้นมาจัดตั้งรัฐบาลซึ่งฝ่ายอีลิทไทยหรือชนชั้นนำไทยเนี่ยเขาก็มองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยปลอดภัยกว่าพรรคก้าวไกลปลอดภัยกว่าคุยได้พอไปกันได้นี่คือเกมของผู้มีอำนาจเวลามองลงมาในหมากการเมืองครั้งนี้นะคะในสมการนี้เนี่ยก็ทำให้คุณทักษิณเนี่ยมีอำนาจที่จะต่อรองในการกลับไทยมากขึ้นหากอีลีทไทยหากชนชั้นนำไทยต้องการจะใช้บริการคนชื่อทักษิณชินวัตรก็ต้องให้รัฐบาลเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลแต่เพื่อไทยจะทำอย่างไรวันนี้เพื่อไทยก็ต้องเล่นละครหน้าฉากว่าหนุนคุณพิธาหนุนพรรคก้าวไกลก็ว่ากันไปก็ให้คุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคให้คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรครับหน้าสื่อไปรับหน้าไปฝั่งตระกูลชินวัตรก็ต้องเดินเกมของตระกูลชินวัตรไปนะคะแล้วก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาคุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่ค่อยได้ไปร่วมงาน8พรรคเท่าใดนะก็จะให้คุณหมอชลน่านให้คุณประเสริฐเลขาพรรคเนี่ยไปดำเนินการแทนนะคะซึ่งอันนี้เองเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจว่าตระกูลชินวัตรจะเอาอย่างไรกับเกมการเมืองครั้งนี้มีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย